นี่เราต้องขายไปทองแสนขัน
เขารับแต่นมกับน้ำนั่นเหรอ เป็น ปัจจัย
บ่ฮับ
ดอกเขา
ดอกไม้ฮับ ดอกไม้ฮับ แต่ละพอขัดคอแล้วเขาก็เอาไปไหว้บูชา ของดี เนาะ
เขาอย่าไปเอาธูป แต่ท่านเอากัน
เที่ยง
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่บ้านน้ำพี้นะครับ อันนี้ก็เป็นให้ผู้ชมดูว่าไปทางไปบ่อเหล็กน้ำพี้นะครับ วันนี้มีญาติโยมอยากให้หลวงตาท่านผ่านเข้าไปในบ่อเหล็กนะครับ ก็ปรากฏว่าเส้นทางอาจจะมีคณะหลายท่านอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ แล้วก็จริงๆหลวงตาท่านก็เดินตามเส้นหลักที่ท่านจาริกไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับปรารภไว้ตั้งแต่แรกว่าจะไปเส้นนี้นะครับ ก็อันนี้ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับ ตรงสี่แยกเนี่ยมานิมนต์แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ท่านไว้เพื่อที่จำวัด ปรากฏว่า มัน เมื่อวานแดดร้อนนะครับ แล้วก็ได้เข้าประจำวัดก่อนหน้านี้ประมาณ 7 กิโลนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่หลักกิโลเมตร หมายเลขเส้นทางนะครับ หมายเลข 117รอยต่อแล้วก็ 1244 นะครับ เราจะต้องเลี้ยวขวาไป 1244 นะครับท่านผู้ชม เราจะเลี้ยวขวาไป 1244 นะครับ ก็เข้าผ่านทางเข้าบ่อน้ำพี้เหมือนกันนะครับ อยู่กิโลเมตรที่ 269 นะครับเราเลี้ยวขวาไปทาง ทองแสนขันนะครับ ไปทางทองแสนขัน แล้วก็ทางหลวงตาเองกำลังเดินมาทางโน้นนะครับนี่พี่น้องประชาชนก็ยังรอเป็นระยะระยะอยู่นะครับ ก็นี่ก็แจ้งข่าวแล้วก็เมื่อกี้ผมก็ไปนมัสการหลวงตาแล้วว่ามีทางที่จะไปอำเภอทองแสนขัน ทองแสนขันนั้นใกล้นะครับ แต่ว่า มันก็อย่างที่ เคยแจ้งไว้นะครับ หลวงตาท่าน ไม่ยึดติดตรงนั้นที่ว่าทางใกล้ทางไกล เอาทางที่ท่านได้ภาวนาไว้แล้ว ว่าจะเดินเส้นนี้ทางที่ท่านได้บอก ญาติธรรมแล้วว่าจะเดินเส้นนี้นะครับ จริงญาติโยมก็อยากให้ท่านเดิน เส้นที่ใกล้เพื่อให้ท่าน ได้รักษาสุขภาพไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็อันนั้น ท่านก็ถือว่าเป็นเรื่อง รองนะครับ เรื่องหลักสำคัญท่านคือต้องรักษาสัจจะไว้ครับท่านผู้ชม อันนี้โน่นมาแล้วครับไกลๆ ขณะนี้เวลา 10:30 น.นะครับ ก็น่าจะอีกประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมง หลุดจากนี้ไปผมก็คิดว่าน่าจะเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า พี่น้องประชาชนรอเยอะ กำลังมาครับท่านผู้ชมหลวงตากำลังมา นี่เห็นหลวงตามาแล้วกำลังเตรียมนะครับ ก็คือ พูดคุยถกเถียงกันนะครับไม่ได้ทะเลาะกันนะครับคือถก เรียกว่าถกเถียงกันก็ได้เนาะ จะต้องเตรียมอะไรแบบไหนยังไงประมาณนี้ สำหรับท่านที่ ดูข่าวบางข่าวนะครับที่ ในช่องเพจ บางเพจที่เขาลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องผ้าที่มาปูให้หลวงตานะครับก็มี หลายท่านเป็นห่วงนะครับว่า มีข่าวว่าต้องใช้ผ้าขาวของ ผ้าขาวปูเท่านั้นนะมาปูให้หลวงตาเหยียบย่ำจริงๆ จริงๆหลวงตาท่านไม่ได้กำหนดนะครับบอกตรงๆนะครับหลวงตาท่านไม่กำหนดว่าต้องปูผ้าให้ท่านเหยียบย่ำนะครับ ที่มาที่ไปของการปูผ้าเนี่ยจริงๆแล้ว เดิมทีพี่น้องญาติธรรมประชาชนเห็นท่านเดินด้วยเท้าเปล่าสงสารท่านเหยียบก้อนหิน เศษแก้วเศษกรวดอะไรพวกนี้นะครับก็เลยเอาผ้ามาปูให้ท่านนะครับ ผ้าปูให้ท่านเพื่อให้ท่าน เดินสบายแล้วเราก็อยากได้บุญส่วนนั้นคือทำบุญกับบ้านธุดงค์นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เอาผ้ามาปูให้ บางท่านก็เก็บกวาดเอาไม้กวาดก็มีบางท่านก็เอาน้ำล้างลาดถนนให้สะอาดสะอ้านก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นที่มาของคำว่าปูผ้าขาวเนี่ยมาเกิดขึ้นที่ภาคเหนือซึ่งก็มีกลุ่มพ่อค้านะครับที่ นำผ้ามา ขายนะครับนำผ้ามาจัดจำหน่ายให้ประชาชนที่จะ มารอรับหลวงตาอยากได้ให้หลวงตาเหยียบให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ มีข่าวว่าต้องปูผ้าขาวนะผ้าอื่นปูไม่ได้นะนี่ผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงมีแต่คนเล่ากล่าวมาเท่านั้นเอง ค้าขายธรรมดาปกติหลวงตาท่านไม่ได้ว่าอะไรไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับแล้วแต่ความศรัทธาของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นแจ้งญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าอะไรก็ได้ที่มาปูรองรับให้หลวงตาด้วยความศรัทธานะครับก็คือผ้าที่สูงนิดนึงไม่ใช่ผ้าถุงกางเกงอะไรเลอะเทอะหรืออะไรประมาณนี้เรา ทำอะไรนะทำความเคารพทำความคารวะกราบไหว้พระผู้ทรงศีลนะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วยความเคารพนะครับเราก็ต้องมี ความนอบน้อมสูงส่งนะครับเป็นที่สูงไว้ท่านผู้ทรงศีล227ข้อนะครับ ก็ ฝากญาติธรรมทุกท่านที่ดูข่าวช่วยกันแชร์นะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าสีขาวนะครับผ้าสีอะไรก็ได้นะครับแต่ยกเว้นอย่างคือ1มีธงชาติไทยท่านไม่เหยียบย่ำนะครับ2มีตราสัญลักษณ์ของ พระเจ้าอยู่หัว หรือว่า ธงชาติไทยหรือว่ารูปแผ่นดินหรือตราครุฑนะครับหลวงตาท่านไม่เหยียบไม่ย่ำให้นะครับเพราะฉะนั้นบอกประชาชนแชร์กันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ตามความเหมาะสมที่ต้องการให้หลวงตาที่ปูเนี่ยจุดประสงค์จริงคือไม่ให้ท่านเจ็บเท้าไม่เหยียบก้อนหินเท่านั้นเองนะครับแต่พี่น้องประชาชนคืออยากได้ไปเป็นสิริมงคลนะครับก็เลยคิดว่าอ๋อมีรอยเท้าหลวงตาหลวงตาเหยียบย่ำแล้วเป็นสิริมงคลคิดไว้ประมาณนี้ก็เลย เป็นการที่ว่าอยากได้ผ้าที่รองเท้าให้หลวงตาท่านเหยียบย่ำผ่านเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองนะครับ จริงๆอะไรก็ได้เสื้อเราก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นเสื้อที่ ดูแล้วอันนั้นสักนิดหนึ่งนะครับ ดูแล้วให้ดูเหมือนสง่างามสักนิดนึงสะอาดสะอ้านนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ฝากพี่น้องประชาชนญาติธรรมท่านช่วยบอกกล่าวช่วยแชร์กันต่อนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ ว่าการปฏิบัติเมื่อหลวงตามาแล้วเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเสื้อผ้าสีอะไรนะครับสีเหลืองท่านก็ได้นะครับไม่ว่าอะไรนะครับ สีเหลืองก็ได้นะครับสีอะไรก็ได้นะครับยกเว้นมีรูปสัญลักษณ์มีอะไรต่างๆนี่ครับส่วนเสื้อผ้าที่มีซิปมีกระดุมก็ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่มีกระดุมมีซิปที่มันเป็นรอยต่อรอยหยักมันจะแข็ง นะครับรอยแข็ง มีคนพี่น้องประชาสัมพันธ์อยู่นะครับว่าให้นั่งห่างผ้าประมาณสักศอกหรือคืบหนึ่งนะครับผ้าที่จะปูนะ ให้ห่างผ้าที่จะปูไว้ศอกหนึ่งนะครับ หลวงตาจะได้เหยียบถนัดไม่ต้องก้มไม่ต้องโน้มตัวนะครับ นี่ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับอะไร อ้าวนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอคุณพี่ชาลีกำลังประชาสัมพันธ์อยู่
ตาท่านไม่รับสตังค์นะคะ สมถะของหลวงตามีข้อ
เจอคุณพี่ชาลีกำลังประชาสัมพันธ์อยู่นะครับผมเรียกคุณแม่ชาลีนะครับกำลังประชาสัมพันธ์
หนึ่งท่านเดินเท้าเปล่า สองท่านไม่รับสตังค์สามท่านไม่นั่งรถสี่ท่านฉันมื้อเดียวห้านอนไม่มีกฎมีมุ้งนะคะหกครองไตรจีวรอัฐบริขารมีแค่8 อย่างก็คือผ้า5 ชิ้นเหล็ก3 อย่าง3 ชิ้น คือบาตรเข็มแล้วก็มีดโกน ดังนั้นไม่ต้องถวายเงินนะคะ จะเกิดการอาบัติแล้วเราจะเป็นบาปด้วย ขอความร่วมมือ
นี่ครับ คุณพี่ชาลีนะครับก็คอยให้คำแนะนำทานผู้มารอแล้วหลวงตาอยู่นะ
เวลาท่านจะถวายสิ่งของหลวงตาไม่ต้องก้มไม่ต้องก่ราบ นะคะ นั่งตัวตรงยกของเสมออก หลวงตาจะเคาะรับและหลวงตาจะเคาะให้พร เหตุที่ไม่ให้ก้มไม่ให้กราบเพราะว่าหลวงตาจะเสียการทรงตัว เพราะว่าบ่าซ้ายหลวงตาสะพายบาตร บ่าขวาหลวงตาสะพายย่าม
นี่ครับ
ถ้าเราก้มหลวงตาจะก้มตามจะเหวี่ยงไปอย่างนี้นะคะ หลวงตาก็จะเสียการทรงตัว
ครับเนี่ยการอธิบายให้ญาติธรรมนะครับ
เผลอๆบาตรก็จะกระแทกหน้าเราเพราะหลวงตาตัวเล็กนะคะ
นะ
ขอความร่วมมือนะคะอนุโมทนาทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณแม่เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้เจอกันตอนนี้วันนี้ก็บอกว่าคุณแม่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ให้คำแนะนำกับญาติธรรมที่มารอกราบนมัสการหลวงตาอยู่นะครับพี่น้องที่ได้ยินคุณแม่พูดแนะนำประชาชนพุทธศาสนิกชนญาติธรรมนะครับ
ค่ะ
ที่มารอรับกราบนมัสการหลวงตานะครับก็ ถ้าได้ยินข้อมูลที่ชัดเจนที่ถูกต้องแล้วจากหลวงตาท่านนะครับปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ฝากแชร์นะครับฝากบอกกล่าวต่อไปด้วยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อวานว่าจะคุยคุณแม่อยู่นะครับมาช่วยจากจังหวัดน่านมาไปกลับไปกลับเสร็จธุระที่น่านท่านก็ไม่มีเวลานะครับก็เลยมาช่วยได้บุญนะครับคุณแม่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุต้องร่วมกันนะคะเราต้องรักษาธาตุขันธ์หลวงตาแล้วก็ประคับประคองให้ท่าน
ครับ
กระเป๋าสตางค์หลวงตาไม่รับ
นำพรนำบุญไป
นี่ก็มีไปประชาครับ
นะครับปัจจัยก็ไม่รับ
อันนี้พี่กายนะครับจากจังหวัดสระแก้วนะครับมาช่วยนะ
ถ้าหลวงตามาใกล้คิดว่าผมทันไหมครับลม
ถือไมค์ครั้งแรกครับตั้งแต่ตามหลวงตามาครับถือไมค์ครั้งแรกตั้งแต่ตามหลวงตามา
เพราะหลวงตาจะไม่เข้าร่มของเราแล้วครับนะ เอาออกทันนะครับตากแดดนิดหน่อยผมว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกครับออกก่อนดีกว่าครับหลวงตามาใกล้แล้วจะออกไม่ทัน สาธุครับสาธุนั่นแหละครับ ร้อนนิดหน่อยครับรอหลวงตาแป๊บเดียวเองเนี่ยเนาะ ได้หบเลยนะครับ
ถอยไปก็ได้ไปนั่งทางนั้นก่อนก็ได้นั่งร่มก่อนแล้วค่อยมา
ผมบอกครับผมบอกเฉยๆถ้าท่านเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ช่างท่านครับ
<laughs> เชื่อก็ดี ฮะ ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับแต่ว่าผมจะไม่มีเวลาถ่ายให้ถ่ายกันเองนะ พี่น้องประชาชนนะครับ ป้องกันโควิดนะครับพี่น้องประชาชนอย่าใส่แมสหน้ากากกันทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีเมื่อกี้มีคุณแม่อีกอันหนึ่งถือมานะต้องแบ่งให้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เบียดมาเพราะเราจะเปิดช่องการจราจุร
ค ณแม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มาแจกอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว คณะของลูกศิษย์หลวงตาเมื่อได้รับ ถวายมาแล้วเรื่องแมสนะครับก็จะมาแบ่งแจกจ่ายให้กับประชาชนอยู่นะครับที่ตามรายทางเหมือนกันนะครับเนี่ยหลวงตากำลังมาแล้วเดี๋ยวให้เราดู หลวงตาให้พรกับประชาชนสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะล่วงหน้าไปเลี้ยวขวาข้างหน้าตรงบ้านน้ำพีนะครับ
คนละอย่างคนละอย่างเลย เออนายกอันนี้
ยกคนละอย่างคนละอย่างเลยนะครับมาหลายคนทั้งครอบครัวคนละนิดคนละหน่อยได้บุญด้วยกันทุกคนนะครับ
จับไปลูก
ครับ คุณหนู
ช่วยกันนั่นแหละ
นี่ครับหลวงตาใกล้มาถึงแล้วเตรียมเลยนะครับหลวงตามาจับคนละนิดคนละอันสองอัน ยกขึ้นระดับหน้าอกพองามนะครับสวยๆนะครับให้เป็นธรรมชาติให้นุ่มนวลนะครับจิตใจน้อมนะครับถวายหลวงตานะครับจะได้บุญกุศลนะครับ นั่งตัวตรงๆไม่ต้องโน้มกราบหลวงตาก็ได้นะครับไม่ต้องตรงๆไม่ต้องโน้มกราบหลวงตาเพราะว่าถ้าโน้มกราบหลวงตาท่านแบกภาระหนักเนาะ บาทก็จะเบี่ยงมาโดนเรามั่ง ถ้าเห็นสังเกตไหมครับเนี่ยท่านต้องประคองไว้ข้างหนึ่ง ถ้าเราก้มตัวท่านก็จะก้มตลอดระยะทาง วันหนึ่ง20-30 กิโลคิดดูแล้วกันนะอย่างนี้นะครับก็เป็นงานนี้ถึงบอกว่าไม่ต้องก้มไม่ต้องโน้มตัวนะครับเหตุปัจจัยและประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยเอาไปกราบพระที่บ้านอธิษฐานเอานะที่ระวังข้างหลังนะลูกดูพวงมาลัยนะครับข้างหลังนะเมื่อกี้เนี่ยดูสิ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ มาทั้งครอบครัวครับ มา อันนี้
มียาด้วย
มียาในนี้ครับอยู่ตรงไหนยาในนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีรถเข็นมา นมให้คุณน้องหนูแล้วก็คุณแม่นมให้คุณหนูเลยจ้ะให้คุณหนูเลยเป็นบุญนะครับให้คุณหนูไปเลยจ้ะ อ๋อโอเคครับครับ
ถวายหลวงตา
ครับครับครับรับได้เลยครับรับได้เลยผู้หญิงรับได้ครับรับได้ครับอันนี้ใส่รถเข็นไว้เนาะแล้วนี่ใส่คันเหลืองไปเวชภัณฑ์ใส่คันเหลืองไปโอ้รถใส่เกียร์ว่าง <laughs> เดี๋ยวผมมาเจอรถเข็นแล้วครับรถเข็นหลวงตาหายไปคันหนึ่งยังไม่มีใครมาส่งเลย แกะเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลกลับบ้านได้นะลูกนะอันนี้นะ แกะเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลกลับบ้านก็ได้นะครับ หลวงตาไปแล้วครับหลวงตาไปแล้วเดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับ อยู่นี่ลูก นี่คนหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับนมขนมนมเนยเราก็แจกให้ เด็กๆตัวเล็กตามรายทางคนละกล่องสองกล่องคนป่วยคนชราก็แจกให้น้องลองกล่องหนึ่งนะ ตั้งไว้ข้างล่างก่อนก็ได้เดี๋ยวมีเจ้าที่มารับนะครับให้นมเอานมให้น้องหน่อยลูกเอานมให้น้องหน่อยเอานมให้น้องหน่อยเบรกแป๊บหนึ่งขอนมให้น้องหน่อยได้แล้วได้แล้วพอโอเคครับ นี่ครับก็เป็นอย่างนี้ครับพอถึงเวลาก็ ช่วงเย็นหลวงตาพักจำวัดไหนนะครับแล้วก็ไปของที่เหลือในรถนะครับก็ จากที่เราให้ลายทางแล้วก็ ไปตั้งโรงทานเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมลงให้ดูนะครับ ก็เป็นเช่นนี้ตลอดระยะเส้นทางที่ท่านธุดงค์ไปนะครับ นี่ ถวายยาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมารับนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมารับนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จะมารับ อันนี้แกะเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลกลับบ้านก็ได้นะครับ
ถวายปัจจัยหลวงตานะครับ
อืม
มียาเอกบอกมาให้หลวงตา
เดี๋ยว
อะไรนะ
ยา XX อยู่ไหน
XX อะไร XX
XX เหลืองๆซองเหลืองๆอ่ะ โรโมชิลอ่ะ
เคยให้
มันเป็นซองสีเหลือง ร้านขายยามีขาย เดี๋ยวแวะซื้อก็ได้ นะ
ครับ
แล้วคน
ปิด จับน้ำจับพวงมาลัยรอเลยนะครับนี่คุณพี่เขาถอดเสื้อเลยปูให้เรียบร้อยนะครับปูให้เรียบร้อยให้หลวงตาสะดุดนะนั่งตัวตรงๆนะครับ นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องโน้มตัวนะครับไม่ต้องโน้มตัว นี่จับนมรอเลยลูกนะจับนมยกขึ้นนมรอถวายหลวงตานะครับ อย่าลืมยกน้ำถวายนะครับหลวงตามาถึงแล้ว นี่ พนมมือรอหลวงตาให้พรนะลูกนะพนมมือไหว้หลวงตาจะให้พรนะลูกตัวน้อยตัวเล็กก็มานะครับ นี่ตัวน้อยตัวเล็กก็มา ผมเห็นเด็กนี้ผมไม่ได้ผมเคยเจอนี่ผู้หญิงคนนี้คนหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ฮะน่ารักนะครับ ที่เชียงของนะครับผมเห็นผม ให้ขนมนั่นนะดูนะฮะผม พนมมือไว้นะลูกนะ
ยกของเลยนะยกเลยยกเลย
ยกทุกอันเลยนะครับจับไว้ทุกอัน ขอนมให้น้องสองคนนี้สักนิดหนึ่ง ได้ไหมครับมีไหม อ๋อให้มาแล้วเนาะ อ๋อได้แล้วครับโอเคเดี๋ยวขึ้นรถคันนี้ขึ้นรถคันนี้
พี่อยากให้ไปนิมนต์พักวัดพลอย
จ้า
อันนี้
สังวรจังเลย
ไม่รู้ถ้า หนู
ท่านไปพักที่ไหนอะ ท่านไปพักที่ไหนคะวันนี้
ยังไม่แน่ใจครับแม่ต้องรอบ่าย3 โมง 4 โมงก่อนช่วยนะลูก
เอาน้ำนี่ไปลูกน้ำนี่ไป
โอเคจ้ะ ต้องรอ3 โมงถึง 4 โมงนะแม่ถึงจะรู้
อ๋อถ้าพลอยสังวรนะอยากให้นิมนต์ไปพักเพราะว่า
จ้า เหรอท่าน
ใหญ่มาก
เหรอท่านจะไปเรื่อยๆก่อนถ้า3 โมงตรงไหนก็ตรงนั้นถ้ายังไม่ระบุเลยนะแม่จ้าเดี๋ยวดูติดตามข่าวเรื่อยๆนะแม่นะครับครับอนุโมทนาบุญนะครับน้ำแก่เป็นน้ำมงคลขวด2 ขวดกลับบ้านได้นะครับเดี๋ยวที่เหลือเจ้าที่จะมาเก็บนะครับสาธุนะครับ
น้ำไปเลยค่ะน้ำ
ไปแล้วครับโอ้ไปไกลแล้วเผลอแป๊บเดียว อันนี้ แม่ชีขาว ชีขาวนะครับมาช่วยหลวงตาเก็บ ของไทยธรรมไทยทานต่างๆนะครับขนมนมเนยตกเย็นมาท่านก็ไป จัดเป็นโรงทานหลวงตาอยู่ที่วัดนะที่หลวงตา จำวัดนะครับก็ไปจัดคิวที่โน่นนะครับ อันนี้ก็วันนี้ ไม่ค่อยเห็นวันนี้ ช่องไทยนิวนะครับ ติดตามข่าวไทยนิว
เข้าบ่อเหล็กใช่ไหมคะ
ไม่ได้เข้าครับ ตรงไปเลย เอาละครับก็คงจะเข้านี้หลวงตาท่านจะเลี้ยวขวานะครับ ไปทาง เลี้ยวขวาไปทางหมายเลข1244นะครับ1244นะครับ อย่าลืมบอกข่าวด้วยนะครับ1244นะครับ ไปทาง ทองแสนขันนะครับ วันนี้ครับ บอกกล่าวเพื่อแชร์ต่อญาติธรรมทุกท่านที่รอรับหลวงตาด้วยนะครับ ขอให้ได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ